ช้าก่อนครับวัยรุ่นผม เอ ดี เอ ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมส่วนลดเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ และตอนนี้ทางเพจพ่อมด Clever Pay มีการจัดกิจกรรมฉลองครบ หนึ่งแสน ไลค์นะครับผมแจกยับยับมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทกันไปเลย และที่สำคัญมากๆนะครับผมอย่าลืมใส่ Code แปด อี แปด แปด เพื่อเป็นส่วนลดให้กับตัวเพื่อนๆเองกันด้วยนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิรักชาว อาร์ โอ วี ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะจ๊ะ จัดไปครับผมก็ เหมือนเดิมอีกละ <laughs> ตำแหน่งป่าเดิมๆ เดี๋ยวผมว่าผมไปเล่น carry บ้างดีกว่านะครับ ช่วงนี้เล่นแต่ป่าอย่างเดียวเลยนะ คือไม่ไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นเลยนะครับ คือส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นแบบทำคลิปแล้วก็เก็บคลิปไว้นะ แล้วก็มาตัดนะครับ มันก็เลยอาจจะแบบมีแต่ตำแหน่งเดิมๆนะครับ ช่วงนี้คือไม่ได้เล่นเลยนะ ประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับ คือไม่ได้จับเกมเลยนะ ทำแต่งานอย่างเดียวเลยนะครับผม เออ แล้วก็ที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วว่าเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยก็คือผมเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะ เออ แล้วตอนนี้โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะดีด้วยนะ ผมตอนนี้ผมกำลังพยายามหาโทรศัพท์แบบ เป็นพวก Android นะ ผมอยากสอบถามเพื่อนๆนิดนึงว่าแบบมีมือถือ ที่แนะนำไหมนะครับ คือในใจผมก็มีแล้วแหละ ผมแบบ อยากได้ อาร์ โอ จี แปด นะครับ แล้วก็ Red Magic เก้า Pro นะ ก็ไม่รู้ว่าจะจัดตัวไหนดีนะครับ เออ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับผม เออ โอเคครับ จังหวะนี้เรารอล้วงนะ รอจังหวะเล่นนะครับ เก็บสแต็กรอไปก่อนนะครับ เราสี่แล้วเราก็เล่นได้นะ สวย สวยเลย โอ้โห ถ่ายอย่างงี้ ถ่ายอย่างงี้ตายหมด เอ้ย ขอตัวนึง โอ้โห ไม่ได้สักตัวนะครับผม จังหวะนี้ผมไม่ได้สักตัวเลย ทุกคน โอเค สวยนะครับ ถือว่าสวยนะ เราได้มังกรต่อนะครับ จัดไปอันติเราก็ยังไม่เสียเลยนะ โคตรเอาอะครับผม โมซะหน่อยนะ คลิปนี้เราก็ จะพูดเพราะๆอีกสักคลิปละกัน เออ คลิปที่แล้วเราก็พูดเพราะไปแล้วนะครับ ก็ ก็ทำได้นี่ว่าเราอะเออ เฮ้ย จังหวะนี้ อ้าว ตาย เองไม่รอดขอขอเออกูขอบ้างเหอะเฮ้ยโทษโทษโทษว่าจะพูดพอๆนะครับหลุดพูดมาคำหนึ่งละเออ ไม่เป็นไรนะครับหนึ่งทีก็ไม่มีทีที่สองอยู่แล้ว <laughs> จัดไปครับผม ก็สำหรับตอนนี้เราก็เจอแบบ ไบค์ carry นะครับ offlane ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเยน่านะ เฮ้ยโอ้โห กูได้ไหมเนี่ยแล้วฟอร์เรนไปบวกอะไรในป้อมเขาวะนะ แล้วพี่มาแล้วจ้าโอ้โหไอ้นี่มันฉลาดนะ เอาจัดว่ะ ยีน่าตัวนี้มันของแท้นะครับผมเออแล้วเมื่อกี้คือฟอร์เรนไปบวกอะไรเขาในป้อมก็ไม่รู้นะครับคือผม skill หมดเว้ยแล้วผมตี มังกรตัวเล็กอยู่นะครับอืมเพื่อนก็เลยแตกนะครับจังหวะนี้ยีน่าคงเอ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วโอ้โหผมตาย มัวแต่โหม โหมจัดนะครับผม เอ้ยรอผมด้วยครับจังหวะนี้สวยขอ last shot หน่อยละกัน <laughs> ได้ last shot มาหนึ่งตัว จังหวะนี้ไปไหนละน้องโอ้โห ยังโดดหนีผมอีกนะ โอเคครับ จัดไป ฟาร์มกันยาวๆนะครับผมตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ ulti เลยนะตอนนี้ ดูดิ ยังไม่ได้ใช้ ulti นะครับผม เรื่องวิธีการเล่นอ้อยเนี่ยผมก็พูดไปเยอะแล้วนะครับอาจจะไม่ต้องพูดอะไรนะก็มาเดินเกม เป็นสไตล์เดินเกมบ้างแล้วกันนะครับอาจจะไม่สไตล์แบบมาแนะนำอะไรมากนะ พยายามหัดดูถ้าอยากสอบถามอะไรก็ถามมาได้นะครับเม้นถามมาได้เลยนะผมก็ตอบหมดนะครับต่อให้เม้นด่าผมก็ด่าสวนเหมือนกัน <laughs> แต่ผมว่าผมจะพูดเพราะแล้วนะครับผมจะเลิกขี้โม้จังหวะนี้ มาดิ โอเคขอ ulti หน่อยละกันไบ ulti เอ้ยไบ flicker ไปนะ ถือว่าได้ flicker ไบมานะครับ จัดไป ค่อยๆเล่นนะ ได้ยากครับมันเป็นแก๊กนะจังหวะแบบถ้าเราพลาดนี่คือโดนดูดขาป้อมแน่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเคลียร์กลาง tax wave นะครับเพื่อความรวย จัดไป เราก็เดินฟาร์มประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมครับสไตล์ผมก็ไม่มี ulti ผมก็ยังไม่เล่นนะ นี่ครับนี่นี่คือนี้กำแพงนี้นี่กำแพงนี้เราข้ามได้นะครับ แล้วก็จะมีกำแพงหนึ่งนะกำแพงหลัง buff ฟ้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมข้ามให้ดูนะ อันนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวรอฟ้าเกิด เนี่ยตีตรงนี้ นี่เห็นไหม <laughs> ไม่ต้องเปลือง skill สองนะครับ อันนี้คือมันแบบเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับมันไม่ลับหรอกจริงๆอ่ะเออเขาทำได้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ โอเคก็แต่ก็บอกเผื่อคนยังไม่รู้นะเออมันจะได้แบบเราจะได้ไม่ต้องใช้ skill สองแบบ โดดไปโดดมานะครับพยายามเก็บ skill สองไว้โหนแก๊งเอานะครับจังหวะนี้ผมเอาคีล่าดีกว่า คีล่ามันจะ warp หรือเปล่าอ้าว แฮ่ไปไหนจ้าน้องชายนี่ไงน้องชายอะไรคีล่าบอกคุณน้องสาว โอเคครับเอ๊ะเอากูสวน อ้าวโลกไอ้นี่โลก ไอ้นี่โลกโอ้โห flicker อีกโอเคถอยก่อน โอ้โหเมื่อกี้ถ้าลิเลียไม่มี flicker ผมบอกเลยแตกนะครับยังไงก็แตกนะ จัดไปเดี๋ยวเราไปแท็กเลนล่างนะครับ โอ้เสียดายอ่ะเมื่อกี้ถ้าลิเลียไม่มี flick ก็คือตายนะ คือเขาน่าจะโลกแหละ กด ulti กดโดดกด flick หมดเลยนะ <laughs> โอเค แต่ก็ถือว่ารอดมาได้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ลูอี้เรียกไปกลางว่ะทุกคน แต่ผมน่าจะไม่ไหวนะ เออ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีเสียงจิ้งลงจิ้งหรีดร้องก็ไอ้นี่นิดนึงนะครับ ทนฟังหน่อยนะ <laughs> เพราะจริงๆแม่งมีทุกคลิปอะ คือผมเล่นกลางคืนเนี่ยทุกคน เออผมไม่ได้เล่นกลางวันนะ ช่วงกลางวันคือผมโทรศัพท์ผมเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เครื่องร้อนจี่นะ เอ็กซ์ เอส Max นะครับ แต่ตอนนี้คือมันมันค่อนข้างจะมันกำลังจะพังแล้วล่ะนะครับ ผมก็เลยแบบ เออ เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องใหม่ จังหวะนี้มา เอ้ย ไปไหนแล้วแอบเอาหมดทุกอย่างครับ ไม่ให้ดูองค์ลูอี้เท่านั้นอ่ามันหนีนะดีน่าหนีนะครับ เราก็มาแท็กกลางต่อ เออ ulti ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยว่ะตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ขึ้นเป็นรองเท้าต้านซีซีกับเอ่อ Spear of Longinus นะครับ ทุกคน จังหวะนี้พี่มาแล้ว โอ้โหโดนหนี อ่า ตัวไหนก็ได้ กลัวใบแล้วกัน ผมเอาใบให้แล้วกัน โอเค สวย ก็สำหรับตอนนี้ผมก็ขึ้นเป็นรองเท้าต้านซีซีนะครับ แล้วก็เอ่อ Spear of Longinus นะ คือ spear นี้เราก็เอามาเพิ่มในเรื่องของการลด cooldown นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ออกรองเท้า อ่า ลด cooldown นะ ตอนนี้เราเจอพวกเยน่าด้วยนะครับ โอกาสที่เราจะโดนมันลำจนตายก็มีค่อนข้างสูงนะครับ เออ ผมก็เลยออกมา save ตัวเองนิดนึงนะ มันจะต้องมีจังหวะที่ผมจะต้องโดนมันลำอยู่แล้ว ดูจากทรงแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมมาปิดหลังได้ สวย สวยดิ เฮ้ย ลำใครเราเห็นปะนี่นะผู้มาก่อนการ เห็นไหมครับ คือถ้าเราเจอตัวที่แบบว่า ซีซีหนาๆ ผมก็แนะนำให้ออกรองเท้าต้านซีซีนะ คือบางทีเรามี ulti อะครับ อ้อยมันเป็นตัวละครที่เอาตัวรอดง่ายก็จริงนะ แต่ว่าถ้าเราเจอพวกซีซีหนาๆ เราก็ไม่ไหวนะครับ เออ กดอันตรง ulti ไม่ติดก็คือจบนะครับ เดี๋ยวจะหัวร้อนเปล่าๆนะ แนะนำให้ออกเป็นรองเท้าต้านซีซีนะครับ ถ้าออกรองเท้าต้านซีซีมาแล้วรู้สึกว่า cooldown ช้าก็ออก spear นะ แต่จริงๆจะออกเป็น Broken ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยความถนัดนะครับ ไอเรื่อง cooldown ผมผมมองว่ามันไม่ได้ไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ คือเรามี buff ฟ้ามันก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เออ buff ฟ้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็สี่สิบอยู่ดีอะถูกปะเออ ออกดาบอ่าโซลิเวอร์นะครับผมแล้วก็ Omni Arm นะ ก็สี่สิบอยู่ดีนะครับ ก็เหมือนกันเลยแล้วแต่ถนัดอะเออแต่ว่าในช่วงต้นเกมมันจะมีผลไง พวก spear นี่ผมก็เอ้ยมาดิไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว คือพวก Spear บางทีนู้นเนี่ยเรา ผมแนะนำหลาย ๆ ตัวได้เลยนะ คือเราออกตอนที่แบบเราโดนเวทบ่อย ๆ ก็ได้นะครับ ที่เราตาไหนที่เราอาจจะโดนเวท buff ฟ้ายับยับอะเออเราก็ออก spear อะไรอย่างงี้มาแทนนะครับ เพื่อลด cooldown นะครับ เพื่อ เอ้ยเพื่อจะได้พิวขึ้นเออนั่นแหละจังหวะนี้รอนะครับ รอรอเล่นนะ เฮ้ยเฮียทีมโดน ผมล้วงหลังนะล้วงหลังแอนเอามาก่อน โอ้โหฟาเรนไลน์กูโอเค ได้ลิเลียมานะครับ ไปไหนแก๊กโอเคอยากตาย สกอร์แปดหนึ่งสี่โอ้โหสกอร์ฝั่งตรงข้ามสี่ ฝั่งผมสิบเจ็ดโอ้โห ก็เดินเกมดีครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเดินเกมอ้อยนะอันนี้ผมก็จะไม่ไปนัวกับเพื่อนข้างล่างนะครับ คือผมก็มองว่ายังไงมันก็จบไม่ได้อยู่แล้วนะ หรือเปล่าวะ <laughs> โอเค มาดิโอ้โหสไตล์สไตล์เอา ถ่ายกันเลย น้องๆหนูๆ โอเคครับ ได้ใบมานะแต่ผมว่าไม่จบว่ะทุกคน มาดิเฮ้ยโอเคกูไปละ ผมไปละจบไม่ได้นะ โอ้ย โอ้โห โอ้โห เอาแล้วไง เอาแล้วไงครับ คือคีล่านี่มันคู่ปรับผมเลยนะ คีล่าเขาแก้ทางเรานะถ้าคีล่าจริงๆเขากด skill สองดีๆนะครับ หลบหลบช่ำๆนี่คือเก่งเลยนะคีล่า คีล่าผมถ้าใครจะเล่นผมแนะนำให้หลบเก่งๆก็พอนะครับแค่นั้นพอนะเออ เรื่องเรื่องอื่นๆมันไม่ยากหรอกมันยากตรงเรื่องหลบนี่แหละบางทีกะจังหวะไม่ถูกนะเออจัดไปฮะ เดี๋ยวเราก็ฟาร์ม timing เราไปก่อนนะทุกคนรอเพื่อนนะครับตอนนี้ยังไงก็ขึ้นบ้านไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็นั่นแหละครับไม่มีอะไรจะแนะนำมากเอา ลองเชิงหน่อยมีดาบแดงเล่นได้นะเอาเฮ้ย โอ้โหเกือบเกือบไป ก็มาดิโอ้โหดาบแดงดาบแดงมันแรงจริงๆนะครับเอ้ย เชี่ยเอา โอ้โห ตายว่าจะไม่พูดคำหยาบด้วยนะครับผมโอ้โหแล้วผมตายเลยเมื่อกี้โดดไม่ลงนะโอ้โห เฮ้ยรอผมด้วยดิทุกคน รอพี่ด้วยจ้า โอเคโอ้โหเพื่อนเพื่อนเล่นแล้วนะผมว่าจังหวะนี้พลาด โดนแจ็คโดด มาดิเฮ้ย เชียแล้วไปแล้ว โอเค โอ้ยได้ใบมาโอเคได้ใบมาเฉย โอ้โหจังหวะพลาดนะ คือรีบเล่นกันไปนิดนะครับผมโดนแก๊กดูดนะจังหวะแบบไม่มีลงไม่มีล้างนะครับ เนี่ยครับเล่นกับแก๊กมันก็ประมาณนี้นะครับเฮ้ยฟาเรนผมเอาจัดว่ะ ของแท้นี่ว่ะฟาเรน สวยนะเฮ้ยฟาเรนเก็บหมดว่ะทุกคน เกินนะครับ เกินไปหรือเปล่า ยีน่าจ๋าว่าไงจ๋า อยู่ไหนอะเอา ก็มาดิโอเค อันนี้ กดดาบอึดเฉย เสียดาบอึดไปนะสำหรับยีน่าโดนผมเล่นเชิงไปนิดนึงนะฮะ ก็เนี่ยคือเล่นเล่นอ้อยนะครับเล่นอ้อยเออ step ไอเรื่องพวกโหนสองสลิงเนี่ยผมก็ใครยังทำไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องไปรีบทำนะแต่ว่าเรื่องของการโหนไปและโดดถอยหลังมาเนี่ยผมมองว่ามันเป็นแบบ basic พื้นฐานมากคือมันใช้หลอกได้เหมือนกันนะครับเออมันไม่ได้จำเป็นต้องโดดเข้า fight อย่างเดียวนะ เห็นช็อตเมื่อกี้ไหมที่ผมโดดไปปุ๊บและยีน่ามันกดดาบอึดอะถือว่าคุ้มแล้วนะอันนี้คือเราไปหลอกล่อ skill หลอก flicker อะไรก็ได้นะครับโดดเล่นๆก็พอแต่ต้องโดดให้ทันนะใครโดดไม่ทันก็ตายนะครับผมทุกคน <laughs> เพราะบางจังหวะผมรู้ว่าทุกคนอาจจะแบบเอ้ยไม่ได้คิดจะโดดเข้าอ่ะแต่จังหวะมันหยุดไม่อยู่ใช่ปะล่ะเออมันเบรกไม่อยู่นะครับโอเค เอา ระหว่างที่เรากำลังไปตีมังกรนะครับผมฟอร์เรนโกไปลำห้าหนึ่งนะครับผมโอเคยังแลกไปมาได้ตัวหนึ่งถือว่าตึงจัดอยู่นะ เออ ฝั่งตรงข้ามไบเป็น carry ไง อันนี้เนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยโดดประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าต้องโดดให้ทันนะแนะนำต้องโดดให้ทันนะครับ เออ จังหวะนี้ผมเอาได้ป่าวะ เจ๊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  เอ้ยอ้าว ใจเย็นเพื่อน รอรอรอ มาแล้วดิ เฮ้ยโอ้โห โดดไม่โดน เอาเพื่อนผมแตกดิงี้ ไปไหนล่ะน้องตายไป รอนะครับรอรอ skill สองมาอ่าสวย ถือว่าสวยจังหวะนี้ เฮ้ยถอยถอยปล่อยมันปล่อยมัน โอ้เทนโอเคเทนเอาผมไปแล้ว จังหวะนี้พี่โดดไปชนไปหนึ่งทีแตกไป โอเคน่าจะจบเกมนะ ผมมีตายเกิดด้วยนะครับคีบเข้าด้วยนะ อันนั้นแน่ โดดย่ำไปทีหนึ่งโอ้โหโดนละชิบหายละสับเคียวมาโอ้ยโดนดูด ตีบ้านตีบ้านโอเคไม่ได้ตีบ้านหรอกกะจะตีแก๊กนะครับเอ๊ะแก๊กมันอยู่ข้างบ้านมันดีผมก็ตีมันซะด้วยเลยนะครับผมโอเค ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการเล่นอ้อยในแรงคอน สิบแปดดาวมั้งตอนนี้สิบเจ็ด สิบแปดดาวนะครับเอ้ก็ไม่มีอะไรมากครับเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับสไตล์ผมก็ชิลๆอยู่แล้วนะ เรื่องวิธีการเล่นอะไรอย่างนี้ผมก็ พูดไปเหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายนะครับให้เล่นเป็นเรื่องของการเดินเกมดูเป็นแนวทางไปแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะผมอาจจะไม่ได้ตัดอะไรมากมายนะครับอาจจะตัดแค่ช็อตตัวเองตายอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะเอออย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะผมเออและที่สำคัญเนี่ยก็อย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ผมนิดนึงนะ ร้านพ่อมด Clever Pay นะครับผมเอออย่าลืมใส่ Code กันด้วยนะครับผมไปละครับบาย